เรา top ด้วยฟองนมฉ่ำๆ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำกาแฟทานค่ะ จะทำคาปูชิโน่เย็นทานค่ะ จะใช้กาแฟแบบสำเร็จรูปค่ะ ใช้แบบ freeze dry ค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำร้อน แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ นมสด สามสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แบบหวานไม่เยอะ ทำกันเลยค่ะ ใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ เทน้ำร้อนลงไปเลยค่ะใส่นมข้นจืดนะคะ เทกาแฟลงไปเลยนะคะ ใช้แก้วสิบหกออนซ์ค่ะ ใส่นมสดค่ะ คนเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะท็อปด้วยฟองนม โรยหน้าด้วยผงโกโก้นิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คาปูชิโน่เย็นนะคะ แค่นี้เราก็ได้คาปูชิโน่เย็นอร่อยๆแล้วนะคะ ขอชิมก่อนนะคะ แบบฟิตได้ก็อร่อยค่ะ อร่อย สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ